นิทานเรื่องเสือเย็น ในอดีตกาลนานมาแล้วมีวัดหนึ่ง ชาวบ้านล่ำลือกันว่าเจ้าอาวาสวัดนั้นเป็นเสือเย็น เสือเย็นก็คือคนที่เรียนคาถาท่องคาถามานาน จนแปลงกายเป็นเสือได้ จนวันหนึ่งมีกลุ่มพ่อค้ารอนแรมมาจากต่างบ้านต่างเมืองสามคนด้วยกัน ก็มาพักที่วัดนี้ ชาวบ้านก็เล่าให้พ่อค้าฟังว่าเจ้าอาวาสวัดนี้เป็นเสือเย็น จับเอาพระและเณรในวัดไปกินหมดจนไม่เหลือใครแล้ว ชาวบ้านพอรู้ว่ากลุ่มพ่อค้าจะมาพักที่วัดนี้ ก็เป็นห่วงพ่อค้า อย่าไปพักที่วัดนี้เลยนะ เจ้าอาวาสเป็นเสือเย็นนะ ชาวบ้านเอ่ยขึ้น พ่อค้าชื่อนายสอนก็ว่าจริงเหรอครับ ชาวบ้านก็บอกด้วยความเป็นห่วง จริงสิพ่อค้า ถ้าไปพักที่วัดนั้นจะไม่รอดกันนะ มันจะเอาไปกินจนหมดนะพ่อค้า แต่นายสอนก็ตอบไปว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ พวกเราไม่กลัวหรอก เหตุที่นายสอนไม่กลัวก็เพราะพวกเขามีคาถาอาคมมากมายเหมือนกัน จึงไม่กลัวอะไรเลย พวกนายสอนจึงไปพักที่วัดนั้น ฝ่ายเจ้าอาวาสเห็นพวกพ่อค้ามากันหลายคนก็ดีใจ แอบเลียปากแผลบๆ คิดว่าวันนี้ละจะได้กินอิ่มแปร่แน่ๆเลย ฝ่ายพวกนายสอนพอตกค่ำก็นั่งสานควายธนู เอาตอกมาสานเป็นควายธนู ประตูมีกี่บานหน้าต่างมีเท่าไร ก็สานควายธนูเท่านั้น ฝ่ายเจ้าอาวาสก็ตะโกนถามด้วยเสียงที่แหบแห้งว่า พ่อค้าหลับแล้วหรือ นายสอนก็ตอบไปว่ายังไม่หลับครับท่าน พวกนายสอนก็รีบช่วยกันสานควายธนูต่อไป ไม่นานเจ้าอาวาสก็ตะโกนถามอีกว่า พ่อค้าหลับแล้วหรือยัง พ่อค้าก็ตอบว่ายังครับยังไม่หลับ พวกนายสอนสานควายธนูแล้วก็เสกคาถาใส่ แล้วเอาไปวางไว้ที่ประตูหน้าต่างแต่ละบาน เจ้าอาวาสก็ถามลงมาอีกเป็นครั้งที่สาม นายสอนก็ตอบอีกว่ายังไม่เสร็จ จนอีกสักพักเจ้าอาวาสก็ถามอีกเป็นครั้งที่สี่ คราวนี้พวกนายสอนแกล้งเงียบ เจ้าอาวาสจะถามอีกกี่ครั้งก็ไม่ตอบ เจ้าอาวาสก็คิดว่าคงหลับหมดแล้ว จึงท่องคาถาแล้วแปลงกายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ กระโดดลงจากกุฏิเข้าไปในวิหารที่พักของพวกนายสอน พอกระโจนเข้าไปในวิหาร ควายธนูที่พวกนายสอนเตรียมเอาไว้ ก็ขยายร่างใหญ่โต วิ่งเข้าชนเสือเย็นจนล้มลง เสือเย็นหรือเจ้าอาวาสที่แปลงกายมา ก็ตายคาประตูวิหาร แล้วคืนร่างกลับคืนเป็นเจ้าอาวาส ชาวบ้านพอมาเห็นศพเจ้าอาวาสตอนเช้า ก็รู้ว่าเจ้าอาวาสเป็นเสือเย็น อย่างที่ล่ำลือกันจริงๆ ตั้งแต่นั้นมาจึงเรียกวัดนั้นว่า วัดเสือเย็น